ครับ หลังจากทำตะกี้พยายามติด กาวเนี่ยแว่นติดขาแว่น แว่นมันหัก ขาแว่น พยายามเอากาวติดเนี่ย สุดท้ายก็ ติดแล้วก็หล่นเนี่ย ส่วนอันเนี้ยอ่ะดูโน่นดูข้างล่างโน่น นี่ ที่ติดให้ดูตะกี้สุดท้ายนี่ รอย มันกาวช้างนี่แหละ อยู่ไหมไม่อยู่ ไม่มีอะไรอยู่เลยวางหล่นปุ๊บ สุดท้ายนี่เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ไอ้ที่โฆษณาที่เรา โฆษณาเนี่ยนะ ใช้ไม่ได้ครับ งั้นดูนะครับเนี่ยที่โฆษณาเนี่ยใช้ไม่ได้สักอันหนึ่ง นี่ไง หักหมดเลยเนี่ย ขาแว่นก็ติดไม่อยู่ แต่ที่โฆษณา ติดได้ทุกอย่าง นี่คือ งานที่โฆษณา ซื้อมาแล้วนี่คือกาว2,000นี่ อยากฟ้องร้องใครอยากฟ้องร้องก็เชิญนะ ทดลองกันเอาเอง ดูที่ นี่2,000ใช้งานได้ นี่ว่ากาวตาช้างยังใช้งานดีกว่า อันนี้ เท่าไหร่200-300รวมค่าส่ง กับ20 บาทไม่ต่างหรอก หนักกว่า20 บาทอีก ใครเชื่อก็เชื่อนะนี่ โดนมาแล้วเสียโง่มาแล้วโอเค